สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามา ทานอาหารเที่ยงนะครับ ที่ฮาน Restaurant ว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราขึ้นกันมาเลยดีกว่า นี่ ทางขึ้น ก็จะสวยงามแบบนี้เลย ที่เมืองคาปาโดเกีย ว้าว โอ้โห มาคู่ มาคู่ นี่ ทางลง โอ้โห ดูดิ ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ฟักทอง
อุ้ย ลูกเบลเลอร์เลย อันนี้ก็จะเป็นของหวาน
อืม
ของหวานที่นี่เยอะมาก
หวานจะขาดใจนะคะ
หวานไม่มีเหตุมีผล
คือ หวาน หวานลืมไม่ลง
นี่ อันนี้น่ากินหอมอ่ะ มีองุ่น เป็น อยู่ข้างบน น่าจะเป็นมะพร้าวนะนี่น่าจะอร่อย เดี๋ยวต้องมาจัดสักหน่อยอันนี้เป็นน่าจะเป็นมะพร้าว ดูกะทิข้นๆ นี่ อันนี้หวานฉ่ำเลยแหละ อันนี้อร่อย ถ้าเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อแบบนี้อร่อย อย่างนี้อร่อย เรากินได้ นี่ก็น่าอร่อยนะฉ่ำๆเลยอะ
มันเหมือนทางนู้นปะ
ไม่เหมือนครับ
มันเหมือนทางนู้น
ไม่เหมือน
อันนี้
นี่
นี่ไงฟักทองที่เรากินวันนั้นน่ะ อันนี้ของลูกมันอยู่นี่
นี่มีองุ่นแบบ on top ด้วย
เออฟักทองบ้านเขาเป็นอย่างนี้ฟักทองเชื่อมวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ไอ้สิ่งที่เขาประดับอยู่นี่ นี่ โอ้โห นี่ฉ่ำๆเลยอะช็อกโกแลต ว้าว สายช็อกโกแลต นี่สวย อันนี้ก็สวย ให้ดูให้พวกเราดู เจออะไรให้พวกเราดูหมดอะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียโอกาส นี่ฟักทอง pumpkin ว้าว ดูลูก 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 ดูมือ ดูมือ นี่ดูมือ นี่เราดู prop ดู prop ดู prop นี่เป็นบรรยากาศของ เป็นภัตตาคารนะครับเป็นอาหารกลางวัน นี่ดูภาพสมัยก่อน ภาพสมัยก่อน คนกำลังพายเรือสัญจร เดินทางทางเรือ แล้วเราก็มาดูที่เมนูอาหารนี่คืออะไร โอ้ นี่น่าจะเป็นซุปอ่ะดูดิเป็นครีมมี่อยู่ข้างบนอ่ะ เป็นซุป ว้าว อันนี้น่าจะเป็น นี่ อ๋อนี่เป็นซุปเห็ดนี่เป็นซุปเห็ด red lentil น่าจะเป็นถั่วเป็นซุปถั่ว อันนี้จะเป็น เหมือนข้าวผัด
จริงหรือเปล่า
เนี่ย เป็นข้าวผัดอ่ะ
จริงๆข้าวผัดโปรตีนอะไรสักอย่าง นี่น่ากิน
กลูเทน นี่หอมมากเลย
จริงหรือไม่โอ้หนูกินมั่วหมดเลย
อาจ จะใส่ถ้วยก็ได้นะครับ
หนูกินมั่วหมดเลยค่ะ
ใส่ถ้วยน่าจะดี
ไม่ทัน ว้ายนี่อะไรบ้าง
หอมหอม หอมฉุยเลย อันนี้เป็นหม้อดิน โอ้หม้อดิน นี่จะเป็นข้าวสวย นี่น่าจะเป็นไข่ นี่อารมณ์คล้ายๆกับเป็น โรตีอะ ซาลาเปาโรตีอะ นี่ เขาเรียกอะไรมักกะโรนี แล้วก็มีปลา โอ้โห มีปลาน่าจะเป็นปลาแมคเคอเรล เรามาดูลายต่อไป นี่ก็เป็นปลาอีก อ๋อเป็นคล้ายๆกัน เป็นคล้ายๆกันสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบดเป็นก้อนๆกับแครอทกับมันฝรั่งแกงกับมันฝรั่งมีมะเขือเทศ แล้วก็นี่เป็นซุป เป็นถั่ว
อร่อยแหละ จานเล็กกว่านี้เหรอจานเล็ก
นี่มีขนมปัง ขนมปังอยู่ในห่อ แล้วก็มีน้ำผลไม้คั้นสดเลย ว้าว นี่น้ำผลไม้คั้นสดเลย เป็นน้ำไอ้มังคุดคั้นสดเลยกับน้ำส้ม ว้าวนี่จืด นี่ จืด
Para almaya gittim.
โอ้คั้นสดๆเลยอ่ะ อือหือ นี่ อันนี้น่าสนใจ อ๋อก็ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่ง แล้วก็ใส่พริกบดชืด
Dedim ha.
นี่ เป็นน้ำ
Hadi getirin.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เออทับทิม ตายละ ลืมไปชั่วขณะ น้ำทับทิม
Hadi hadi getir Emine abla.
Tipi almış 20 liradan.
Oo eline sağlık.
Bizden haber.
เป็นน้ำทับทิม นึกไม่ออกไปชั่วขณะ นึกไม่ออก ลืมเฉยเลย นี่ โอ้นี่เหมือนไข่ชะอมเลยอะ
มันคือกุ้ยช่ายค่ะ
จริงป่ะ โอ้ขนมกุ้ยช่าย นี่กะหล่ำปีอันนี้อร่อย นี่คาปาโดเกียเป็น background นี่แครอท ถั่วต่างๆ แล้วก็มี เป็นฟักทอง ฟักทองแห้ง นี่ ฟักทองแห้งๆ นี่เรามาดูเซรามิกอีก
อ๋อวันนี้ไม่ได้หยิบลงมาพี่
นี่ เป็นผัก อันนี้เป็นพริกดอง พริกดองเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยครับ เลมอน อันนี้เป็นผักสลัด เป็นเหมือนยำอ่ะ น่ากินน่ากิน นี่เป็นแตงกวาเป็นแครอท นี่เป็นพุทรา ไม่ใช่พุทราเขาเรียกมะกอก แตงกวาดิแตงกวาดิ แล้วก็มะกอกดอง อันนี้เป็นน้ำสลัด นี่ลายอาหารมะเขือเทศ นี่ผักสด
Dayı eat eat.
Eat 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 eat.
Kamerayı boş ver.
โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับ ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่อง ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ว่างๆ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกันได้เลย อยากให้ผมไปที่ไหน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงเวลานี้ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย